สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซ็นเตอร์พระ Amulet นะครับ วันนี้ทางช่องนะครับ มีพระเครื่องมาให้ชมกันนะครับ สำหรับพระเครื่องในวันนี้นะครับ คือเหรียญสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับ และเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เหรียญชุดนี้นะครับเขาเรียกว่าชุดวัดผาทั่งปี 2516 นะครับ ที่มาที่ไปนะครับของเหรียญสมเด็จโตนะครับ และเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ ที่ทางช่องจะนำเสนอเล่าให้ฟังนะครับ ของเหรียญชุดนี้นะครับที่มาที่ไปคือนะครับ มีคณะศิษย์นะครับ ผู้ที่รับชมครับ คณะศิษย์ของสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับ แล้วก็คณะศิษย์ของหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ คณะศิษย์ของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ทั้ง 3 คณะนะครับ เขาได้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ เพื่อจะสร้างโบสถ์นะครับ พระอุโบสถนะครับ วัดผาทั่งนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2516 นะครับ ทีนี้ก็ดำเนินการนะครับ ไปแล้วส่วนหนึ่ง ทีนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ด้วยค่าวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับ ที่มีราคาแพงนะครับ จึงยังสร้างไม่แล้วเสร็จ เพราะยังขาดปัจจัยอยู่นะครับ ทั้ง 3 กลุ่มนะครับ ที่เป็นคณะศิษย์นะครับ จึงได้ออกเหรียญนะครับ ออกเหรียญทั้ง 3 เกจิของ คณะศิษย์นะครับ ก็คือมีเหรียญของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เหรียญสมเด็จโตพรหมรังสี แล้วก็เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ทั้ง 3เกจิคณาจารย์นะครับ ซึ่งเป็น รูปแบบของ พระอริยสงฆ์ที่คณะศิษย์ทั้ง 3 กลุ่มนะครับ ได้นับถืออยู่นะครับ เดี๋ยวทางช่องนะครับ จะส่องกล้องนะครับ ให้กับผู้ที่รับชมได้ชมนะครับ สักครู่นะครับ นี่คือนะครับ ใบหน้าของสมเด็จโตพระพักตร์สมเด็จโตพรหมรังสีนะครับ จะเห็นนะครับ และเหรียญชุดนี้นะครับ ผู้ที่รับชมครับ สุดยอดพระเกจิคณาจารย์นะครับ ที่ปลุกเสกนะครับ มีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ มีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ และก็มีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เดี๋ยวทางช่องจะเล่าประวัติให้ฟังนะครับ ระหว่างที่ ส่องพระไปเรื่อยๆนะครับผู้ที่รับชมครับ นะครับนี่คือนะครับ จะเป็นรูปครึ่งองค์ของสมเด็จโตนะครับผู้ที่รับชมครับ เขาจะเขียนเอาไว้นะครับ ตรงตัวหนังสือนะครับ ที่ระลึกนะครับ ที่ระลึกนะครับ ในการนะครับจัดสร้างนะครับ พระอุโบสถนะครับ ถ้ากล้องไม่ชัดต้องขออภัยผู้ที่รับชมนะครับ วัดผาทั่งครับ อุทัยธานีนะครับ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ทีนี้นะครับพอคณะศิษย์ทั้ง3กลุ่มนะครับได้จัดสร้างเหรียญนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผู้ที่รับชม ก็ได้นำไปทำพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับที่วัดระฆังโคสิตารามนะครับผู้ที่รับชมนะครับแล้วก็นะครับ ประธานในพิธีปลุกเสกนะครับก็คือองค์สมเด็จนะครับ พระสังฆราชนะครับ พระสังฆราชองค์เก่านะครับสมเด็จ พระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับองค์เก่าเป็นประธานนะครับแล้วก็ได้นิมนต์นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ มาที่วัดระฆังโคสิตารามนะครับแล้วก็มีพระเกจินะครับในยุคนั้นนะครับที่ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ แต่ทางช่องก็จะนำเสนอพระเกจิที่พวกเราคุ้นเคยคุ้นหูนะครับก็จะมี สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานนะครับแล้วก็มีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับมาปลุกเสกนะครับ ที่วัด ระฆังโคสิตารามนะครับเหรียญที่นำปลุกเสกก็มีเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับแล้วก็เหรียญสมเด็จโตพรหมรังสีแล้วก็เหรียญหลวงปู่ศุข แล้วก็เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับปี16วัดป่าทั่งนะครับ ก็ได้ทำการพุทธาภิเษกนะครับ พอหลังจากดำเนินการพุทธาภิเษกนะครับวาระแรกไปแล้วนะครับทางคณะศิษย์ทั้ง3นะครับทั้ง3กลุ่มนะครับยังได้ไปขอความเมตตานะครับขอความเมตตาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นครปฐมนะครับให้ช่วยปลุกเสกชุดเหรียญผาทั่งนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมท่านก็เมตตาปลุกเสกให้เป็นเวลา10วันนะครับ ชุดเหรียญผาทั่งนะครับวาระที่2นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปลุกเสกให้แล้วนะครับ ถ้าทางช่องอธิบายไวต้องขออภัยผู้ที่รับชมด้วยนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับผู้ที่รับชมครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังเหรียญนะครับ ของสมเด็จโตพรหมรังสีวัดผาทั่งนะครับจะเป็นยันนะครับ บทคาถาชินบัญชรแบบย่อนะครับ จะเป็นคาถาชินบัญชรแบบย่อนะครับ ปั๊มอยู่หลังเหรียญนะครับหลังเหรียญของสมเด็จโตพรหมรังสีปี16นะครับคาถาพระชินบัญชรแบบย่อนะครับสุดยอดครับผู้ที่รับชมครับ โดยปกตินี่ เขาล่ำลือเกี่ยวกับถ้าใคร ไม่มีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ถ้าอยากจะเหมือนมีสมเด็จวัดระฆังติดตัวก็ท่องพระคาถาชินบัญชรได้นี่ก็ถือว่ามีพระสมเด็จ วัดระฆังติดตัวแล้วนะครับแต่เหรียญนี้ก็ บรรจุพระคาถาชินบัญชรแบบย่อเอาไว้นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับผู้ที่รับชมครับเหรียญต่อไปนะครับผู้ที่รับชมครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับชุดวัดผาทั่งนะครับสักครู่นะครับผู้ที่รับชมครับ ถ้าบันทึกคลิปหลายเหรียญในคลิปเดียวกัน เวลาในการบันทึกคลิปก็จะ ค่อนข้างเพิ่มหน่อยนะครับผู้ที่รับชมครับแต่ก็จะพยายามไปให้ไวนะครับผู้ที่รับชมครับเหรียญต่อมานะครับผู้ที่รับชมครับชุดผาทั่งนะครับคือเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับ พระพักตร์ชัดเจนนะครับทางช่องก็เน้นคัดเหรียญนะครับส่วนมากจะคัดเหรียญที่เหรียญสวยนะครับ จะเขียนเหมือนกันนะครับที่ระลึกนะครับในการนะครับจัดสร้าง ที่ระลึกนะครับ ในการจัดสร้างพระอุโบสถนะครับ วัดผาทั่งนะครับอุทัยธานีนะครับ หลวงปู่ศุขวัดมะขามเฒ่านะครับ สวยงามครับ ในชุดนี้นะครับเขายังมีเนื้อที่แจกกรรมการคือเนื้อ กะไหล่ทองด้วยนะครับผู้ที่รับชมครับ แล้วเนื้อที่ออกให้ทำบุญก็คือเป็นเนื้อทองแดงนะครับลมมันปูนะครับประวัติเขาเขียนว่าลมมันปูก็ลมดำแต่เป็นผิวมันปูเนี่ยครับผู้ที่รับชมครับ ครับหลวงปู่ศุข นะครับ แล้วทีนี้นะครับพอได้ พิธีปลุกเสก2วาระไปแล้วนะครับคือวาระแรกมีสมเด็จ มี หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับวาระแรกวาระที่2คือหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับวาระที่3นะครับคณะศิษย์นะครับทั้ง3กลุ่มนะครับได้ยินชื่อเสียงกิตติศัพท์นะครับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับว่าท่านเป็นพระบริสุทธิ์นะครับ เขาล่ำลือกันสมัยนั้นเปรียบเสมือน หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลยนะครับทางคณะศิษย์ทั้ง3กลุ่ม จึงอยากจะขอความเมตตาหลวงปู่ทิมอีก สักรูปหนึ่งอีกสักพระองค์หนึ่งครับให้ ขอความเมตตาในการช่วยปลุกเสกเหรียญชุดวัดผาทั่งให้อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ทางคณะนะครับก็จึงได้นำ ความนะครับไปปรึกษากับอาจารย์ชินพรสุขสถิตนะครับ ซึ่งท่านเป็นศิษย์หลวงปู่ทิมนะครับแล้วก็เล่านะครับเจตนาครับในการจัดสร้างเหรียญนี้นะครับ เพื่อนำปัจจัยนะครับไปสร้างพระอุโบสถให้แล้วเสร็จนะครับ ทางอาจารย์ชินพรสุขสถิตท่านก็ เห็นชอบนะครับที่เป็นการ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับในการสร้างพระอุโบสถ นะครับจึงเห็นชอบนะครับ ในการที่จะ ขอความเมตตาให้หลวงปู่ทิมท่านทรงช่วยปลุกเสกเหรียญชุดวัดผาทั่งให้อีกรอบหนึ่งนะครับจึงได้นำนะครับรถบัสนะครับมารับคณะศิษย์ทั้ง3กลุ่มนะครับเพื่อนำเหรียญนะครับเพื่อนำเหรียญไปให้หลวงปู่ทิมที่วัดละหารไร่ปลุกเสกให้นะครับหลวงปู่ทิมท่านก็ได้รับนะครับ การเล่าจากคณะ ทั้ง3กลุ่มนะครับศิษย์3กลุ่มนะครับถึงเจตนานะครับในการที่จะจัดสร้างเหรียญนี้หลวงปู่ทิมท่านถึงขนาดเอ่ยนะครับคำออก มานะครับว่าเต็มใจปลุกเสกให้นะครับและหลวงปู่ทิมท่านก็ได้ปลุกเสกนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหรียญสมเด็จโตพรหมรังสีและเหรียญปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าให้นะครับ ในชุดวัดผาทั่งปี16ให้นะครับ จึงเป็นที่มาที่ไปของการปลุกเสกของ3เกจิสุดยอดนะครับและยังไม่จบนะครับผู้ที่รับชมยังมีนะครับเกี่ยวกับ หลังต่อจากนั้นนะครับหลังจากที่หลวงปู่ทิมท่านได้ปลุกเสกให้เรียบร้อยแล้วคณะศิษย์3กลุ่มได้กลับไปแล้วนะครับ คณะศิษย์3กลุ่ม ยังได้ ทราบข่าวมาเกี่ยวกับพิธีนะครับในการปลุกเสกพระกิ่งชินบัญชรนะครับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับในช่วงนั้นนะครับ ที่จะทำการปลุกเสกนะครับ ของทางวัดละหารไร่นะครับ คณะศิษย์นะครับจึงอยากจะ นำนะครับ ลูกศิษย์ทั้งหมดนะครับไปสวดนะครับพระคาถาชินบัญชรนะครับในพิธีปลุกเสก พระกิ่งชินบัญชรที่วัดละหารไร่ในคืนสุดท้ายนะครับจึงได้ขออนุญาตนะครับอาจารย์ชินพรนะครับเพื่อนำคณะศิษย์ไปสวดคาถาชินบัญชรในพิธีปลุกเสกนะครับพระกิ่งชินบัญชรที่วัดละหารไร่นะครับอาจารย์ชินพรท่านก็อนุญาตนะครับ คณะศิษย์ทั้งหมดจึงได้นำเหรียญนะครับชุดวัดผาทั่งปี16ทั้ง3เกจิคณาจารย์นะครับนำไปด้วยนะครับเพื่อไปขออนุญาตเข้าพิธีปลุกเสก ในพิธีปลุกเสกพระกิ่งชินบัญชรนะครับของวัดละหารไร่ด้วยนะครับจึงเป็นสุดยอดของเหรียญชุดวัดผาทั่งนะครับที่ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่าเหรียญชุดวัดผาทั่งมีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเหรียญสมเด็จโตพรหมรังสีและเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับปี16ทั้ง3เหรียญนี้นะครับ มีพิธีปลุกเสกสุดยอดเพียงใดนะครับทั้งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปลุกเสกนะครับ แล้วก็ยังนำเข้าพิธีนะครับชินบัญชรนะครับ พระกิ่งชินบัญชรที่ราคาหลัก 500,000 หลักเกือบล้านนะครับ ยังนำเข้าพิธีปลุกเสก ของ ทางวัดละหารไร่อีกด้วยนะครับจึงจัดว่านะครับเป็นพระนะครับชุดที่พระเครื่องนะครับมูลค่าหลักร้อยแต่พุทธคุณหลักล้านอย่างแท้จริงนะครับทางช่องจึงนำประวัตินะครับข้อมูลนะครับที่มีชัดเจนนะครับทำเนียบรุ่นของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่มีลงชุดผาทั่งปี16นะครับตลอดนะครับ จะเป็นหนังสือกี่เล่มกี่ตำราทำเนียบรุ่นนะครับวงการก็รับรู้นะครับเกี่ยวกับชุดวัดผาทั่งปี16ว่ามีพิธีปลุกเสกนะครับเข้าพิธีในพระกิ่งชินบัญชรของวัดละหารไร่นะครับทางช่องจึงนำมาเล่านะครับเป็นข้อมูลนะครับ ข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับผู้ที่รับชมนะครับ จะได้รับทราบข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ พิธีปลุกเสก นะครับ เหรียญชุดวัดผาทั่งนะครับเจตนาดีนะครับเจตนาดีแล้วก็ พิธีปลุกเสกดีเกจิอาจารย์นะครับในการปลุกเสกก็สุดยอดนะครับทั้ง3เกจิคณาจารย์นะครับ นะครับ ผู้ที่รับชมครับ ถ้าสนใจอยากรับชมพระเครื่องเพิ่มเติมนะครับ ให้แตะไปที่ชื่อช่องเซ็นเตอร์พระ Amulet นะครับ แล้วจะเข้าไปที่ช่องแล้วก็แตะดูวิดีโอนะครับ มีพระเครื่องให้รับชมเพิ่มเติมนะครับเผื่อจะถูกใจชมพระเครื่องคลิปไหนนะครับ ผู้ที่รับชมครับ ถ้ารับชมคลิปแล้วนะครับ เห็นถึงความพยายามนะครับของทางช่องนะครับ ที่นำข้อมูลดีๆนะครับ แล้วก็ รายละเอียดนะครับในพระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกนะครับที่สุดยอดนะครับ ก็นะครับรบกวนช่วยกดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพราะทางช่องจะอัพคลิปโหลดคลิปอยู่สม่ำเสมอนะครับ ผู้ที่รับชมจะได้ไม่พลาดนะครับในการนะครับที่ติดตามชมพระเครื่องดีๆนะครับ ที่ทางช่องได้ อัพคลิปนะครับ อยู่สม่ำเสมอนะครับ จะได้รับชมได้อย่างต่อเนื่องไม่พลาดในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทางช่องก็ ขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่รับชมคลิปนะครับ ทางช่องขออวยพรนะครับ ผู้ที่รับชมคลิปนะครับ ขอให้มีนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับ